อ่าก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโต้งจังหวัดเลยนะครับ จากร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลย ก็วันนี้ผมจะมาทำรีวิวเกี่ยวกับการบายพาส อ่าตรงจากแผงไปใช้ขับโหลดไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ก็ว่ามันทำงานสัมพันธ์กับแบตเตอรี่ยังไง บางคนว่ามันบายพาสได้จริงไหมช่าง ผมว่ามันดึงจากแบตเตอรี่มากกว่านะ อะไรอย่างนี้ ผมก็เลยมาไขข้อสงสัยแล้วกันว่ามันสามารถบายพาสได้จริง ๆ หรือไม่เกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์สีเขียวๆตัวนี้แหละ อ่า อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์เป็นแบบไฮบริดนะครับ ไฮบริดโซล่าอินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวผมจะมา ขับโหลดแอร์ให้ดู ขับโหลดแอร์โดยโดยใช้สองแผงนี่แหละ สองแผงอนุกรมนี่แหละ ขับโหลดแอร์ แล้วก็จะขับโหลดพัดลมให้ดู อ่า จะเทียบกันเลยว่า มันจะดึงจากแบตเท่าไหร่ แอร์จะดึงจากแบตขึ้นมาเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนพัดลมเนี่ยจะดึงจากแบตไหม หรือว่ามันสามารถชาร์จกลับลงไปในแบตเตอรี่ได้ มันก็คือการทดลองบายพาสบายพาสนะครับ ผมจะใช้คลิปแอมนี่แหละ เดี๋ยวทดลองให้ดู ว่า มันบายพาสยังไง กระแสชาร์จลงในแบตเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อขับโหลดอยู่ มันมีการ โหลดลดลงไหม กระแสลดลงไหม อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ เดี๋ยว ไปเปิดแอร์กันดีกว่า เดี๋ยวผมจะทดลองแอร์ให้ดู อันดับแรกนะครับ โอเค อ่า ตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลอง run run แอร์ให้ดูนะครับ ตอนนี้โหลด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะ อ่า คอมพิวเตอร์ยังไม่ทำงาน เดี๋ยวจะลอง run run แอร์ให้ดูว่า กระแสจะ ชาร์จลงแบตไหม อ่า จะเหลือชาร์จลงแบตได้ไหม แล้วก็นำไปจ่ายโหลดโดยการบายพาสตรงได้ไหม อ่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ตอนนี้กระแสของแบตก็คือชาร์จแบตอยู่นะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดแอร์ให้ดู ก็กระแสฝั่งลบก็ อ่า โอเค เท่ากันนะครับ ไหลเท่ากัน ส่วนโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ก็มา เจ็ดจุดห้าหก แอมป์นะครับ อ่า เจ็ดจุดห้าหก แอมป์นะ ส่วน ส่วนแปลง เวลาแปลงออกมาแล้วมันชาร์จเนี่ย อ่า มันชาร์จลงแบตที่ สิบหกจุดสามสาม แอมป์ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เปิด จะเปิดแอร์แล้ว อ่า เปิดแอร์แล้ว แอร์เริ่มทำงานแล้ว เห็นไหม อ่า กระแสที่ชาร์จลงไป โอ้ ไม่ชาร์จ เห็นไหม ดึงมาด้วย อ่า ตอนนี้ดึง ดึงแบตร่วมด้วยนะครับ อ่า ดึงจากแบตไป ดึงจากแบตไป หก แอมป์ หกจุดห้า แอมป์ คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ทำงานเมื่อกี้เลย เพราะว่าเปิดก่อนหน้านี้แฟนคอยทำงานอยู่ อ่า ทำงาน แฟนคอยทำงาน ตอนนี้ก็ อ่าดึงแบตมาช่วยนะครับอ่าดึงแบตมาช่วยเนาะอ่าดึงแบตมาช่วย ดึงแบตทั้งสองฝั่งนะครับ ดึงแบตมาช่วยอ่าฝั่งลบ อันนี้ฝั่งบวกนะครับอ่าฝั่งบวกติดลบ หกจุดหกจุดหกสี่ แอมป์ที่ดึงแบตมา อ่าดึงมาแค่นี้นะครับ เปิดแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะ ผมใช้ อนุกรมสองแผง อนุกรมสองแผงเอง นี่แผงอยู่นี่ เนี่ย ผมอนุกรมสองแผงนะครับ มาใช้ อ่าครับ ตอนนี้ผมถอดสายแอร์ออกแล้วนะ ถอดสายแอร์ออกแล้ว ก็เสียบสายพัดลมแทน แต่ยังไม่ไม่ไม่ได้ run พัดลมนะครับ ก็คือตอนนี้ชาร์จ อ่า จะให้ดูการทำงาน การบายพาสจากแผงไปไปใช้ก่อน เป็นอันดับแรกนะครับว่าว่ามันทำงานยังไง ตอนนี้ ฝั่งชาร์จ ฝั่งชาร์จลงแบตนะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดแปด สิบหกจุดแปด แอมป์ อ่าฝั่งเข้ามา ฝั่งจากแผงเข้ามาได้ ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดจุดหก อ่า เจ็ดจุดหก โวลต์ โวลต์มาที่ หกสิบสี่ นะครับ อนุกรมมาสองแผงได้ หกสิบสี่จุดเจ็ด โวลต์ อ่ากระแสที่นำไปชาร์จก็ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด แอมป์ อ่ากำลังวัตต์ได้เท่านี้นะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปดสอง โอเค เดี๋ยวผมเปิดพัดลมให้ดู เดี๋ยวผมคีบก่อนเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเปิดพัดลมให้ดูนะครับ อ่า เห็นไหมชาร์จน้อยลง นี่ จาก สิบหก แอมป์กว่าๆนะครับ สิบเจ็ด แอมป์ก็นำไปใช้ขับพัดลมก่อน นี่ผมเปิดพัดลมแล้ว อ่านำไปใช้ขับพัดลมก่อนนะครับ อ่า นี่ มันบายพาสไปด้วย ก็คือถ้าผมปิดพัดลม อ่ารอดูจังหวะปิดพัดลมนะครับ นี่กระแสก็จะสูงขึ้น ก็คือนำไปชาร์จลงแบตเพิ่มขึ้น อ่า ข้อดีของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็คือสามารถบายพาสตรงจากแผงได้เลย อ่า ถ้าผมใส่แผงเยอะกว่านี้แน่นอนขับแอร์ได้ทั้งวันแน่นอนครับ อันนี้ผมใช้แค่สองแผงลองดูนะอนุกรม อ่า เปิดพัดลม อ่า ผมเปิดพัดลม ผมสตาร์ทพัดลมนะ อ่า แอมป์ตก ไหมแต่ก็ชาร์จได้อยู่ อ่า ชาร์จที่ สิบห้าจุดสองสาม แอมป์ โอเค ผมปิดนะ อ่า แอมป์การชาร์จก็เพิ่มขึ้นนะครับ อ่า โอเค อันนี้เป็นการบายพาสตรง อ่านำจากนำไฟจากแผงไปใช้งาน โดยการแปลงผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นทั้ง อ่า ทั้งชาร์จ ทั้งจ่าย แล้วก็เป็นระบบไฮบริดด้วย แผงผลิตมา สมมุติแผงผลิตมาได้แค่ สี่ร้อย วัตต์ เราใช้โหลด หนึ่งร้อย วัตต์ มันจะชาร์จลงแบตเตอรี่อีก สามร้อย วัตต์ อ่า เมื่อ เมฆบัง ฟ้าครึ้ม มันจะดึงจากแบตเตอรี่เข้ามาเสริม สมมุติเมฆบังฟ้าครึ้มเหลือ ห้าสิบ วัตต์ เราใช้โหลดไป หนึ่งร้อย วัตต์ มันจะดึงจากแบตขึ้นมาเพิ่มให้อีก ห้าสิบ วัตต์ ก็คือการทำงานแบบนี้เป็นแบบไฮบริดนะครับ ผสมผสาน ระหว่างแผงกับแบตเตอรี่ ถ้าถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามผมก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อันนี้ผมมา ทดลองให้ดูว่ามันบายพาสได้จริงๆ ไม่ ไม่ไม่ใช่แบบทั่วไปนะครับ ก็คือเป็นแบบอินเวอร์เตอร์แบบไฮบริด มันจะเลือกการทำงาน ดึงไฟจากแผงเป็นอันดับแรก ดึงจากแผงไม่พอมันจะดึงแบตมาช่วย ถ้าดึงจากแผงพอขับโหลดไม่ถึงที่กำลังแผงผลิต มันก็จะชาร์จลงแบตเพิ่มให้ เหมือนที่ผมทดลองให้ดูเมื่อกี้เลย อ่า ตอนนี้ก็กำลัง เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวจะ ลองบายพาสให้ดู ตอนนี้ผมอนุกรมไปสามแผงแล้ว อ่า อนุกรมเต็มเต็มที่เลยสามแผงเลย ก็ทำปลั๊กมาเสียบนี่นะครับเหมือนเดิม เหมือนคลิปก่อนๆเนาะ แต่คลิปนี้ผมผมพามา มาดูการบายพาสตรงจากแผง ว่าว่าสามแผงนี้จะจะบายพาสได้ได้แอมป์ขนาดไหน แล้วก็จะพอขับโหลดไหม เมื่อกี้ลองไปสองแผงแล้วนะครับ อ่า ลองไปสองแผงก็คือดึงแบตไปประมาณสิบ สิบกว่าแอมป์ได้ สิบแอมป์ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ก็เลยทำการอนุกรมเพิ่มเป็นสามแผง อ่า สามแผง ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพาพาไปดูโหลดเนาะ อ่า เปิดแอร์ที่ยี่สิบห้าองศานะครับ อ่า เดี๋ยวเราออกไปดูโหลดกันเลย อ่า เรามาถึงข้างนอกกันแล้วนะครับ อ่า ถึงตัวอินเวอร์เตอร์แล้ว ตอนนี้ผม ผมปิดพัดลมแล้ว อ่า ผมปิดพัดลมอยู่ เพราะว่าผมทดลองแต่แอร์ตัวเดียว ตอนนี้ผมได้กระแส อ่า กระแสที่ชาร์จนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่นะ ที่ ยี่สิบห้า องศา อ่า อยู่ข้างในอ่ะ ยี่สิบห้า องศานะครับ ก็ตอนนี้ก็ run คงที่ละ ปกติละ ก็เย็น ก็เย็นละ ก็ตอนนี้ ชาร์จลงแบตคืน <laughs> ชาร์จคืนลงแบตนะครับ ชาร์จคืนลงแบตอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง แอมป์ ชาร์จลงแบตนะครับ ส่วนไฟไฟที่มาจากแผงเนี่ยก็ไปขับแอร์โดยตรงอยู่แล้ว อ่า ผมใช้สามแผงนะครับ อนุกรม อนุกรมไปสามแผงเลยตัวนี้ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าแดดดีอยู่ ก็ได้ได้ชาร์จไปด้วย ได้ใช้แอร์ไปด้วยนะครับ ใช้แอร์ไปด้วยฟรีๆ อ่า พลังงานฟรีๆ ก็ประมาณหนึ่งแอมป์ได้ ณ เวลานี้นะ ที่ที่มันชาร์จลง แต่ถ้า อุณหภูมิ เดี๋ยวผมไปลดอุณหภูมิลงให้เป็น สิบแปด องศาแล้วกัน ว่า ว่าแสงแดดเนี่ยจะขับบายพาสตรงได้ไหวไหม อ่า ถ้าไม่ไหวมันก็จะดึงจากโหลด โหลดแบตเตอรี่ไปช่วย อ่า ว่าจะดึงกี่แอมป์ โอเค เดี๋ยวผมไปลดแอร์ลงเป็น สิบแปด องศาให้ดูครับผม นะเห็นไหมชาร์จชาร์จเพิ่มแล้วเป็นสี่แอมป์อ่าเพราะว่าแอร์น่าจะทำอุณหภูมิได้ อ่าทำอุณหภูมิได้นิดหน่อยกำลังวัตต์ของแอร์อินเวอร์เตอร์ก็จะลดลงตามนะครับเมื่อห้องเย็นเย็นแล้วเนี่ยแอร์ก็จะ ลดลงตาม อ่ากำลังวัตต์ของแอร์ก็ลดลงตาม ก็ที่เหลือก็มาชาร์จลงแบตเตอรี่ให้คืนเหมือนเดิมอ่าแบตเตอรี่ก็จะกระพริบแบบนี้ นี่ ในการชาร์จนะครับแบตเตอรี่ก็จะกระพริบแบบนี้ อ่าก็คือชาร์จคืนชาร์จคืนลงแบตได้ด้วยแล้วก็เปิดแอร์ได้ด้วยอ่าเดี๋ยวผมไปลดแอร์เป็นสิบแปดองศาให้ดู อ่าเดี๋ยวผมลดแอร์เป็นสิบแปดองศานะครับ โอเคอ่าลดสิบหกไปเลย อ่าลดเต็มๆไปเลยสิบหกองศานะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูโหลดกัน อ่าครับผมตั้งแล้วนะ ก็ ก็ดึงไปไม่เยอะนะครับแค่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสี่ อ่า ศูนย์จุดสี่ แอมป์เอง นี่เครื่องหมายเป็นลบนะครับเครื่องหมายติดลบก็คือดึงแบตเตอรี่ไป อ่าตอนนี้แดดดีนะครับดึงแบตเตอรี่ไปประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า แอมป์เองอ่าฝั่ง ดี ซี นะครับอ่าตอนนี้ก็เปิดพัดลมไปด้วยอ่าเปิดพัดลมเบอร์สามนะครับเปิดพัดลมไปด้วย อ่า ก็ ก็ถือว่าโอเค อ่าสำหรับสามแผงตอนแดดดีๆแต่ถ้าให้ดีมากก็แนะนำเป็นสี่แผงนะครับสี่แผงเลย อ่าสี่แผง สี่แผงก็คืออนุกรมสองแผง สองชุดแล้วก็มาขนานกัน อ่าก็ดึงแบตนิดเดียวสถานะการชาร์จแบตไหมไม่ชาร์จนะครับ อ่าสถานะไม่ชาร์จนะ อ่าก็คือมันดึงมันดึงคืนไปช่วยไปช่วยในเวลา ที่ที่แอร์ทำงานหนักๆอ่าก็คือมันร้อนร้อนจัดๆเมื่อกี้ผมไปเปิดอุณหภูมิ สิบหก สิบหกองศานะครับอ่า นี่ก็กินโหลดอยู่ประมาณนี้ โอเค ก็คือการทำงานแบบนี้เป็นแบบไฮบริดนะครับผสมผสาน ระหว่างแผงกับแบตเตอรี่ อ่าถ้าถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามผมก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับอันนี้ผมมา ทดลองให้ดูว่ามันบายพาสได้จริงๆอ่า ไม่ ไม่ไม่ใช่แบบทั่วไปนะครับก็คือเป็นแบบอินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดมันจะเลือกการทำงาน ดึงไฟจากแผงเป็นอันดับแรก ดึงจากแผงไม่พอมันจะดึงแบตมาช่วย ถ้าดึงจากแผงพอขับโหลดไม่ถึงที่กำลังแผงผลิตมันก็จะชาร์จลงแบตเพิ่มให้อ่าเหมือนที่ผมทดลองให้ดูเมื่อกี้เลยอ่า โอเคถ้าใคร สงสัยก็ติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับก็ขอให้เป็น add ไลน์เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า สอง แล้วกันเดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้ให้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อมาได้ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ราคา หมื่น กับอีก สองพัน บาทนะครับ อ่า หมื่นสองพัน บาท อันนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับ แบตลิเธียม ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อย แอมป์ อ่า ก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ โอเค เป็นแบตลิเธียมเลย อันนี้ผมเอามาทดลอง แล้วผมก็จะติดตั้งเปิดแอร์กันยาวๆเลย ตัวนี้ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์นะครับ ขับโหลดได้ peak load ได้ สาม เท่า ใครมีข้อสอบสอบถามหรือสงสัยเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์กับแบตลิเธียมเนี่ย ก็ติดต่อเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ